เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อันนี้ก็คือร้านใหม่ของป้าทานะคะ ยังขายอยู่ใช่ไหม ร้านน่ารักมาก ร้านใหม่น่ารักมาก สวัสดีค่ะ ใครมากินตรงร้านข้างหน้า อ๋อ เปลี่ยนร้านใหม่น่ารักมากเลย นี่ค่ะบรรยากาศร้านน่ารักมาก มินิมอลสุดๆ ไปค่ะดูเมนูกัน นี่ค่ะป้าถาก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะ ราคาจะเริ่มต้น 40 นี่ 40 45 50 นะคะ มีหลายราคา เจ้าเก่าเจ้าเดิมตั้งแต่ 2521 ย้ายมาจากหน้าไปรษณีย์ปิดทุกวันอังคารเปิด 10 โมงถึง 6 โมง สุดๆ ไปค่ะ สั่งกัน เอาเส้นเล็กค่ะ น้ำตกเนื้อจ้ะ เอาเนื้อสะดุ้งได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีเด็ดมันอยู่ในนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เจียวทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ย้ายมาตรงนี้นานยังคะ
อื20เมื่อเดือนมีนาค่ะ
อ๋อ ร้านน่ารักมากเลยตรงเนี้ย
น่าจะ2 เดือนได้
อ๋อ ปกติมาก็คือแวะข้างนอกนี่รีบบึ่งมาแบบกลัวไม่ทัน ขอบคุณนะคะ อันนี้จะเป็นเล็กต้มยำเนื้อสะดุ้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำใสนะคะ อันนี้จะเป็นเล็กต้มยำแต่ว่าเป็นน้ำข้นเป็นแบบน้ำตก แล้วดูเนื้อสดสะดุ้งดิเธอ ดึงดังดึงดังค่ะ ดีมากเลย เดี๋ยวเราเริ่มปรุงก่อน เอ้ยเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนเนี่ยนะน่ากินมากอ่ะ นุ่มมาก อร่อยค่ะ และนี่ก็คือเส้นเล็กแห้งยำค่ะ เป็นเนื้อเหมือนกัน นี่กากหมูเจียว อันนี้เราสั่งเป็นเนื้อสะดุ้งนะคะ ก็จะน่ากินแบบนี้แหละ นี่น่ากินมากจ้า ก็คือชามเนี้ยกำลังจะหมดกำลังตัดสินใจว่าแบบไหวไหม คือกินอีกก็ไหวไหม <laughs> เดี๋ยวน่าจะสั่งเพิ่มอีกจานหนึ่งค่ะ อร่อยมากอ่ะ มาอุทัยก็คือต้องมาแวะร้านนี้นะคะป้าทานะ เดิมอยู่ตรงหน้าไปรษณีย์นะคะ ของอุทัย ตอนนี้ย้ายเข้ามาแบบเลยเข้ามาอีก10 เมตรใกล้ๆเอง เดี๋ยวเราจะถ่ายพิกัดให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวต่อดีกว่าเนาะ เอาเพิ่มค่ะ เอาเส้นหมี่ต้มยำน้ำใสค่ะ เนื้อสะดุ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คือชามที่2จ้า อันนี้จะเป็น เส้นหมี่ ยำเป็นน้ำใสนะคะนี่ กากหมูก็คืออันเนี้ยเด็ดแล้วก็เนื้อก็ดีมากนะคะ นุ่มมาก ไปให้สุดเราคือนักสู้ นักรีวิวต้องกินให้อ้วนกว่านี้ โอเคค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องฝนด้วยนะคะ ฝนไงผู้หญิงที่ตัวลายๆอ่ะ รอบหน้าฝนจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมร้านนี้นะคะ ใครมาอุทัยธานีต้องแวะให้ได้เลยกับป้าทาก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะ ตั้งพิกัดก็คืออยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์อุทัยธานี ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่จริงใจไปกี่ครั้งก็อยากจะกินตลอดเลยค่ะ อย่าลืมตามกันไปนะคะ อร่อยจริงๆ confirm